สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านะอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ร้านมีตัวตนจริงๆนะครับ มีคนขายชัดเจนคุณผู้ชมนะครับ ใครแบบที่กำลังมองหา 40 แรงนะครับ ไปทำงานในนา ไปทำงานในไร่นะคุณผู้ชมนะ เขาบอกว่าคันนี้ราคาพอฟังราคาเอื้อมถึงคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ราคาเอื้อมถึง ปากใบดันก็มีแบบเก็บงานให้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชม ปากใบดันล้อยางคุณผู้ชม โอเคนะ ยังสวยยังงามอยู่ดอกยางเต็มคุณผู้ชม คันนี้พี่เจมส์ตัดคัดให้แล้วคุณผู้ชมนะครับ40 แรงคันนี้ได้ท่อแต่งแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ ตัว body พวกนี้มันเดิมหมดนะคุณผู้ชมนะ เดิมหมดฝั่งคนขับนี่ก็เดิมๆคุณผู้ชมเนี่ย มีการปิดไว้จากเจ้าของเก่านะคุณผู้ชมนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยเดี๋ยวพี่เจมส์เปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่คุณผู้ชมเดี๋ยวหุ้มเบาะให้ใหม่เบาะมันแตกแล้วแหละคุณผู้ชม แล้วก็ยางหลังนะคุณผู้ชมนะยางหลังก็โอเคนะ ไม่ได้ขี้ล้ำขี้เหร่อะไร แต่แม้มีรอยบากของเม็ดหินแต่ก็ทำงานปกตินะพี่เจมส์ขับก็ปกตินะคุณผู้ชม ไม่ได้โคลนเคงไม่ได้อะไรคุณผู้ชมขับสบายเหมือนปกติคุณผู้ชม มาชมชุดท้ายกันนะครับชุดท้ายก็แบบ มีการเปลี่ยนซีลบ้างเป็นเรื่องธรรมดาคุณผู้ชมนะครับรถใช้งานนะคันนี้ปี 61 คุณผู้ชมนะมี 61 ก็มีการเปลี่ยนซีล ข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวข้างขาเดี๋ยวพี่เจมส์ดูให้อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเดี๋ยวเช็คให้หมดแล้วคุณผู้ชม ล้อยางก็แบบนี้นะคุณผู้ชมเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะแต่มีรอยบากของเม็ดหินเฉยๆล้อยางคุณผู้ชมนะครับยางก็มีแตกๆบ้างคุณผู้ชมนะ ไปสภาพแบบนี้คุณผู้ชมราคาไม่แพง 349,000 บาทคันนี้คุณผู้ชม 349,000 บาทคันนี้ body เขาก็โอเคนะคุณผู้ชมนะสภาพโครงสภาพเครื่องนะครับ เนี่ยมาดูล้อยางฝั่งนี้กันคุณผู้ชมนะครับคันนี้ปี 61 นะครับชั่วโมงการทำงานเพียงแค่ 1,400 ชั่วโมงเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับแล้วโครงหลังคาคุณผู้ชมก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่เนี่ยครับมีแบบรอยตามนิดนึงนะคุณผู้ชมนะเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมนะครับหลังคาคันนี้พี่เจมให้ดูหมดทุกๆมุมมองคุณผู้ชมนะครับคันนี้ 40 แรงนะครับเดี๋ยวพี่เจมพาชมแบบ ระยะไกลๆนะคะเห็นทุกมุมมองคุณผู้ชม ก็โอเคนะคุณผู้ชมนะใครเดี๋ยวมองหารถไปทำงานในนาไปทำงานในไร่แบบนี้ก็มองดูสบายตาดีคุณผู้ชม มองดูสบายตาดีคันนี้นะครับ ไปทำงานนะครับ สวยๆต้องบอกพี่เจมบอกว่าสวยๆนะครับรูปลักษณ์ภายนอกก็อย่าไปสนใจมันคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เจมจะพาไปชมระบบเครื่องคุณผู้ชมไปดูน้ำดูไอนะคุณผู้ชมนะไปชมพร้อมกันคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้พี่เจมจะพาชมระบบนะครับคันนี้40แรงคันนี้นะครับนะเดี๋ยวเริ่มจากนะครับ ดูตรงเครื่องนะคุณผู้ชมนะ ไม่มีไอไม่มีควันนะคุณผู้ชมนะครับ ปกตินะ ปกติเสียงวงเสียงวาล์วก็ปกติคุณผู้ชมคันนี้มาดูระบบน้ำกัน โอนปกตินะคุณผู้ชมพี่เจมส์เปิดได้สักพักแล้วแหละคุณผู้ชมคันนี้นะคูโบต้า 40 แรงคันนี้นะครับตัว DT นะครับไม่แพงนะครับย้ำอีกครั้ง 349,000 บาทนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์083นะครับ538 8071 083 538 8071 คุณผู้ชม เอาได้แหละเครื่องสวยนะครับคุณผู้ชมนะครับไปทำงานได้จบงานได้เหมือนกันเนี่ยครับร้านจริงส่งจริงนะเมนย้ำอีกครั้งเบอร์โทรพี่เจมส์083 538 8071 นะครับเพิ่มไลน์ได้นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนลูกค้าที่จับจองออนไลน์นะครับพี่เจมส์นะครับมีบัญชีบริษัทนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่บัญชีส่วนบุคคลคุณผู้ชมหายห่วงปลอดภัยได้ขอบคุณมากครับ